วันนี้พี่ยามอยู่กับชายน้อยนะครับ ชายน้อยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องของหัวน้ำที่ชายน้อยออกแบบไปทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย แต่ละหัวเนี่ย อันนี้ชายน้อยใช้หัวสามร้อยสองหัวใช่ปะ
ใช่ฮะแต่อันนี้เป็นสามร้อยมินิมินิสามร้อยเจ็ดครับ
ทิศเหนือทิศใต้เป็นสามร้อยเจ็ดนะ
สามร้อยเจ็ดจะเป็นซีกหนึ่งครับอันนู้นเป็น
ครับ
big ครับ big เพื่อให้น้ำของ
อ๋อ
big เข้ามาถึง มาถึงแถวนี้ครับ
อันนี้สามร้อยเจ็ดอ่ะ
สามร้อยเจ็ดครับใบขาวสามร้อย
อ่า
big จะเป็นใบดำฮะ big เขาจะเนี่ยวงน้ำก็จะถึงนี่เลยครับแต่ไอ้ตรงเนี้ย แต่ตัวเจ็ดเนี่ยเขาจะประมาณปลายทรงพุ่มแค่นี้ครับนี่แค่นี้ครับ เราต้องการให้อันนี้วงน้ำก็ครอบคลุมในปริมาณเส้นรอบวงก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะระยะครับ
ครับ
ก็คือเกือบถึงหัวนู้นแหละครับเนี่ยเปิดเต็มที่ก็คือถึงนู้นเลยครับเราต้องการ
ครับ
คุมพื้นที่ระยะแถวตรงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับแต่ตามแนวหญ้าเนี่ยครับคือน้ำเต็มทั้งหมด
เต็มพื้นที่
ใช่ฮะแต่เราก็ไม่ได้ให้มันเขาออกจนถึงพี่ยามฮะถ้าตรงพี่ยามนั่นคือระยะห้าเมตรเราต้องการให้เขาแตะแค่สี่เมตรสี่เมตรกว่าๆแค่นี้ครับ
อ๋อแสดงว่าตรงร่องกลางนี้เราจะไม่มีน้ำ
ใช่ครับน้อยบ้างครับที่มันจะมีเฉพาะหัวนี้ที่เขาจะสานไปนิดนึงฮะทางนั้นก็จะมีพื้นที่เหลือประมาณหนึ่งเมตร
แต่ถ้าเป็นของที่ชายน้อยยืนตรงนั้นน่ะ
หมดเลยครับเนี่ย
น้ำจะเต็มเลย
สี่เหลี่ยมผืนผ้าตามแถวเนี่ยครับทั้งหมดครับ
โดยที่ เราจะใช้หลักว่าไอ้หัวอันนี้เป็นหัวบิ๊กเนาะ
ใช่หัวบิ๊กครับ
หัวบิ๊กไอ้สีดำนี่ก็จะควบคุมพื้นที่เยอะหน่อยนึง
คือความกว้างฮะแต่พวกเจ็ตสองใบนั่นได้ชั้นน้ำที่ถี่ฮะแล้วก็ละอองที่ก็จะออกมากกว่าฮะ
ครับ ครับ บิ๊กอันนี้สามร้อยเหมือนใช่ปะ
สามร้อยครับ
สามร้อยได้วงน้ำกว้างคือแต่ละต้นน่ะไอ้ถ้าเป็นหัวบิ๊กอ่ะมันต้องไปช่วยอีกต้นหนึ่งด้วยแต่ว่าถ้าเปิดเป็นหัวมินิฝั่งนี้ก็จะ คุมเฉพาะของตัวเอง
ก็จะสุดปลายทรงพุ่มของเขาพอดีเลยฮะตัวนี้ครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะแค่ปลายตรงพุ่มพอเลยอันนี้จะได้ปลายตรงพุ่มฝั่งทิศตะวันออกเลยใช่ปะ
ใช่ครับแต่ส่วนถ้ามันเป็นออกซ้ายฝามันก็จะพอดี พอดีทรงพุ่มเป๊ะเลยครับแต่ถ้าเขาอยู่ในระนาบเดียวกันเงี้ยเขาจะสุดไปเลยครับสุดปลายไปทุกทุกแถวครับจะสุดปลายทรงพุ่มทั้งหมด
แต่ถ้าเป็นทิศที่เป็นตะวันตกนี่ก็จะเป็นหัวสองร้อยหัวหนึ่ง
สองร้อยจะเป็นเจ็ด
สองร้อยเจ็ดนี่ไม่ถึงกลางร่องนะ
ก็ <laughs> เต็มกลางร่องเนี่ยแหละครับแล้วก็เนี่ยครับอันนี้ถึงนี่พอดีมันก็จะมีตัวเนี้ยที่มันจะเว้าเกินมาคือระยะจากลำต้นถึงตัวเนี้ยคือห้าเมตร
ครับ
เขาก็จะมาสุดพอดีร่องเนี่ยสุดพอดีเลยครับห้าเมตรแต่หัวเขาจะห่างจากต้นเมตรห้าสิบใช่ไหมเขาก็จะตรงนี้ระยะสามเมตรกว่าๆนี่ก็คือสุดก็สานขึ้นมาแค่นี้ครับมันก็จะเป็นรูป แค่นี้ครับ จะเหลือแค่พื้นที่สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงนี้นิดนึง <laughs> จะเบี้ยวๆฮะก็เว้นแค่นี้ครับ
ครับแต่ตัวทางทิศตะวันออกเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่น้ำใช่ป่ะตอนเช้า
ใช่ครับทางทางนู้นนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่น้ำตัวนู้นเขาก็ยังไงเขาก็จะเลยมาฮะใช่ไหมฮะทางทิศตะวันออกฮะ
ครับ แล้วอันนี้ก็ในทรงพุ่มคือในทรงพุ่มชายน้อยได้ไงไงเต็มทั้งทรงพุ่มแน่นอน
เต็มทั้งหมดครับนะตามตามถ้าเรามองก็คือตามแนวหญ้าที่ตัดเลยครับเป็นเป็นลักษณะอย่างลักษณะนี้ทั้งหมดครับ
อืมตามแนวหญ้าที่ชายน้อยจัดได้น้ำหมดเลย
ใช่ครับแต่ถ้าเราใส่หัวบิ๊กหมดเลยมันก็จะค่อนข้างที่จะข้ามไปทั้งนู่นทั้งหมดเลยฮะ
ครับ
ยิ่งใส่หัวบิ๊กตรงนี้ก็มันก็ไปนู่นนะครับ
อันนี้ชายน้อยลองผิดลองถูกมาหมดแล้ว
โอ้โหผมก็มีทุกอย่างครับเนี่ยหัวบิ๊กก็มีทั้งสามร้อยและสองร้อยหัวเจ็ตก็สองร้อยและสามร้อยลองทุกอย่างหมดเลยครับแต่เราต้องการแค่น้ำปลายทรงพุ่มกับในทรงพุ่ม ที่เขามีรากครับไอ้ที่ออกไปไกลๆนั้นเราก็ใช่ปล่อยครับเพราะว่าที่เหลือที่มันยังได้อยู่คือความชื้นของเขามันก็ยังไปถึงเขาเขาสังเกตไอ้ตรงที่ไม่น้ำไม่ถึงหญ้ามันก็ไม่ได้ แห้งหรืออะไรนะครับมันก็จะเขียวทั้งหมดนะครับ
แล้วเวลาที่เปิดปั๊มน้ำเนี่ยแรงดันแต่ละหัวจะเท่ากันถูกปะ
ค่อนข้างจะเท่าเลยครับเท่าเลยครับ
เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละหัวเนี่ยเขาออกแบบมาว่ามันจ่ายน้ำได้กี่ลิตรต่อชั่วโมงสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหรือว่าสามร้อย ถ้าแรงน้ำมาเท่ากันมันก็จะขึ้นอยู่กับหัวแล้ว
แล้วครับที่เหลือก็หัวเจ็ตก็จะดีตรงที่เขาละอองเขาจะสวยมากครับ ชั้นน้ำที่เห็นเป็นรูปแบบนี้ครับ แล้วละอองที่เขาสาดลงไปที่ก็ปลิวลงพื้นหรือจะปลิวเราจะเห็นพื้นเขาชัดกว่าหัวเจ็ตครับ เห็นชัดเลยครับเขาจะพ่นออกมาเป็นแบบ ที่ไม่ใช่เส้นน้ำนะที่เป็นละอองที่เขาระเหยที่เขา บินไปอย่างเงี้ยมันจะสวยครับมันจะออกชัดกว่า
โอ้โหมินิจะชัดกว่า
ใช่หัวมินิเจ็ตจะชัดกว่าครับ
เพราะนั้นแต่ละต้นเนี่ยก็จะมีมินิเจ็ตอยู่สองหัวก็คือสองร้อยกับสามร้อยแล้วก็บิ๊กอยู่หัวหนึ่ง อันนี้นี่ชายน้อยลองผิดลองถูกมาแล้ว
เพราะถ้าเราใช้สามร้อยเลยมันตกไปในร่องแล้วน้ำเขาไหลเร็วหน่อยครับมันจะเจิ่งนองในร่องก็เลยเราเราไม่ต้องการให้มันเจิ่งไป เลยก็เลยต้องปรับมาเป็นสองร้อยครับแล้วพอเป็นสามร้อยสามหัวเนี่ยสามสามเก้า เก้าร้อยลิตรซึ่งปริมาณลดครั้งหนึ่งมันก็มันเยอะครับเรายังยืนพื้นที่หนึ่งชั่วโมงแต่อันนี้พอลองลดมาสามสิบนาทีเว้นวันตอบสนองเลยว่าลูกแดงทันทีเลยครับสองรอบนะครับเนี่ยแดงเลย
หมายถึงสามสิบนาที
สามสิบนาทีเรากะว่าสามสิบนาทีอัดแรงดันที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า เนี่ยแต่ถ้าเราให้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเหมือนเยอะนะแต่ว่ามันตอบสนองถือว่าดีเลยครับหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงวันเว้นวันหรือว่าวันเว้นสองวัน
หนึ่งชั่วโมงวันเว้นวันและไอ้วันที่เว้นคืออีกประมาณยี่สิบนาที
แสดงว่ามีการรดน้ำทุกวัน
ทุกวันนะผมลองลดทุกวันแบบสามสิบนาทีทุกวันกับลดหนึ่งชั่วโมงและช่วงที่เว้นคือลดยี่สิบนาที อันนี้จะตอบสนองดีกว่าฮะลูกจะไม่มีอาการแดงอย่างนี้เลยครับเนี่ยแดงเนี่ยเห็นชัดละ
อันนี้คือลูกแดงใช่ปะ ตอนนี้ที่ชายน้อยลองอยู่เป็นลองยังไงนะ
ก็คือช่วงสองครั้งหลังนี้คือสามสิบนาทีทุกวันครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดแรงดันที่อันนี้วันนี้เปิดที่เครื่องประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ครับก็ถือว่าแรงนะครับเขาเปิดเอาแรงเลยครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่า ทุกวันแต่ว่ามี หนึ่งชั่วโมงวันเว้นวันแล้วก็อีกวันหนึ่งยี่สิบนาที
แต่ถ้าจะเอาทุกวันก็ต้องมีอย่างน้อยสี่สิบห้านาทีฮะสามสิบ สามห้ายังไม่พอครับถึงเราจะคิดหารครึ่งในจำนวนแปดร้อยลิตรครึ่งหนึ่งสี่ร้อยลิตรมันก็เราต้อง อากาศด้วยที่ร้อนเราจะไปให้เป๊ะว่าเฮ้ย ทรงพุ่มระยะหกเมตรข้างละสี่เมตรก็แปดเมตรหารครึ่งน้ำเฉลี่ยวันนึงสองร้อยแปดสิบลิตรอย่างเงี้ยขนาดเราให้สี่ร้อยนะครับมันก็ต้องเผื่อนี่ <laughs> ถ้าเราจะจับเป็นเวลาเป็นคิดเป็นนาทีด้วยเราก็ต้อง มันต้องได้จำนวนลิตรที่อย่างน้อยก็ต้องมีสี่ร้อยขึ้นนะฮะตอนนี้ฮะสี่ถึงห้าร้อย
แล้วตอนนี้เวลาในการให้น้ำชายน้อยกำหนดเวลาไง
ไม่เช้าก็เย็นนะถ้าให้ครับแต่ช่วงกลางวันนี้ผมก็จะเปิดแค่สเปรย์สิบห้านาทีครับ แต่ถ้าเป็นช่วงเว้นวันผมก็จะเปิดยี่สิบเลย ทีเดียวฮะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายผมก็เปิดยี่สิบนาที แล้ววันต่อไปผมก็เปิดเวลาปกติคือคงจะกลับไปเหมือนเดิมให้หนึ่งชั่วโมงมงให้สุดเพราะที่แรกเราก็จะมาซีเรียสเรื่องทรงมันจะบิดไหมจะอะไรแต่มันเหมือนเดิมดีกว่าฮะได้ความเขียว แล้วอย่างเราก็ไม่ได้พ่นที่ลูกเลยเราให้แค่ทางระบบน้ำไม่เขียวกว่า ก็เลยต้องกลับไปเหมือนเดิมเพราะเราอยากรู้ว่าถ้าเราเลี้ยงทรงสามสิบนาทีทุกวันเนี่ย ทรงเขาจะเปลี่ยนมากหรือเปล่าถ้าเราอัดหนึ่งชั่วโมงเป็นวันแล้วมันจะบิดจะเบี้ยวมันจะผิดไปเยอะหรือเปล่าแต่กลับไปเหมือนเดิมดีกว่าครับอันนี้ถ้าลองสองครั้งก็เห็นชัดชัดเลยครับเพราะฉะนั้นเรากลับไปเหมือนเดิมดีกว่าครับแล้วก็วันที่เว้นเราก็สเปรย์สเปรย์น้ำให้มันพื้นที่เราชื้นแค่นั้นนะครับยี่สิบนาทีเท่ากับเราเสียเวลาสองวันก็ชั่วโมงยี่สิบเองอะ ถือว่าคุ้มกว่าครับก็รดน้ำสิบไร่ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวสามสิบนาทีนี่หันไปหันมาในกาเตือนอีกแล้ว
แล้วตอนนี้ปุ๋ยสูตรปุ๋ยที่ชายน้อยใช้ในการปั้นลูกอะชายน้อยกำหนดปุ๋ยทั้งน้ำกำหนด
ตอนนี้ให้ไปสองครั้งคือสิบห้าศูนย์แต่รอบต่อไปจะเป็นแปดยี่สี่ละเพื่อ
สร้างเม็ดมัน
ใช่ครับเพราะทรงมันเกินไข่ไก่ไปแล้วครับ เพราะถ้าต่อสิบห้าศูนย์ไปอีกมันก็
แสดงว่า น้ำกับปุ๋ยต้องสัมพันธ์กันถ้าเกิดใส่แต่ปุ๋ยน้ำไม่ได้ก็ลูกไม่เบ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดทรงให้เขาได้ทรงได้ความยาวตั้งแต่ขนาดนี้เนี่ยให้มันเริ่มยาวแล้วแล้วพอมันไม่ได้ปุ๊บอายุวันมันเกินปุ๊บลูกมันจะกลมเล็กอะอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่มันจะกลมอะ
รูปทรง ช่วงระยะสำคัญที่ชาวสวนจะต้องเข้าใจเลยว่ายุคนี้จะต้องทำให้ ดันทรงเล็กดันทรงนะประมาณไหนนะ
เนี่ยประมาณนี้ครับต้องต้องถ้ามันกลมแต่ถ้ามันเนี่ยอย่างเงี้ยมันพอมันโตมันก็ยังเป็นทรงมันยาวได้ถ้ามันเล็กไปมันก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
<laughs> ตรงนี้บิดมันก็ยังพอไปได้ครับ
อ่าอย่างนี้เป็นไงอันนี้อันนี้จะต้องเตรียมใส่ปุ๋ยไหมระยะนี้
ระยะนี้ก็ต้องเริ่มแล้วครับ
ของชายน้อยอันนี้ใช้สูตรอะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็คือรอบแรกตอนนี้ผมของระยะนี้ผมเริ่มแปดยี่สี่ครับแปดยี่สี่ทางระบบน้ำสิบกิโลสองรอบครับ
ระบบน้ำใช่ไหม
น้ำระบบน้ำฮะเพราะว่าคือคือยังไม่ได้หว่านเลยฮะแปลงนี้ยังไม่เคยหว่านแล้วก็ยังไม่เคยพ่นลูกแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ให้ปุ๋ยมากับน้ำตลอดเลย
ใช่ครับ
ยังไม่เคยหว่านตั้งแต่ผลอายุเท่าไหร่
หว่านครั้งสุดท้ายคือหางแย้ไหมดอกบานได้สิบวันนะฮะ
หลังนั้นก็ทางน้ำตลอดเลย
แล้วก็ทิ้งจนกว่าลูกเขาเท่านิ้วโป้งก็เริ่มสิบห้าศูนย์สองรอบเพิ่งได้สองรอบจนครบรอบไปแล้วเนี่ยลูกก็ยังไม่เคยพ่นแคลเซียมหรืออาหารอะไรเลยทั้งนั้นเลยครับก็คือใช้น้ำยืนพื้นไว้ก่อน
เลย โอ้แต่สังเกตดูชายน้อยจะตัดลูกค่อนข้างขาดเลยนะ แต่งแบบว่าขาดเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่อยากให้รุ่นนี้เขายืดเยื้อครับอยากให้เขาโตจะโบจะอะไรเราไม่ได้ซีเรียสแต่ให้เขาโตไปเลยครับตามรอบระยะหนึ่งอาทิตย์ให้เขาพัฒนาให้เร็วที่สุดอันนี้เราก็จะไล่คัดออกเรื่อยๆครับ
ครับ
คัด
อืม
คัดงอคัดบิดออกไปเลยฮะเราไม่ได้กำหนดว่าต้นหนึ่งต้องมีสามสิบสี่สิบลูกต้นหนึ่งแค่ต้องโตอย่างเดียว
อืม
เราจะบิดมากแล้วก็สอยทิ้งได้เลยครับ
โอ้ค่อนข้างจะแบบเด็ดขาดเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าแปลงนี้มันแปลงที่เราต้องเอาไว้ทำผลผลิตปีต่อไปครับ เพราะถ้าเราสอยอันนี้ทิ้งทั้งหมดมันก็ดีครับเราก็รอทำใบเลยแต่อันนี้พอมันถ่วงต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงเนี่ยเราก็ต้องเอาไว้แต่เราไม่สามารถไว้แบบดกได้ครับสมมติต้นหนึ่งเนี่ยมันโอ้ต้นนี้แปดสิบเก้าสิบลูกก็แต่งสองทีครับดูเนี่ยมันเหลือแค่นี้ สามสิบกว่าลูกได้หรือเปล่าครับ เราก็ยังอยากจะสอยอีกอะไรที่มัน รูปทรงที่มันไม่ได้จริงๆฮะ เงี้ยเราต้องขึ้นสอยทิ้งอีกนะ
เหรอ
ต้องสอยเนี่ยมันอย่างอย่างลูกคู่นั้นนะฮะลูกเล็กสองภูเบี้ยว
อ่า
แล้วก็ลูกใหญ่อะ
ครับ
กิ่งนั้นมีสามลูกมันมีลูกใหญ่ครับเราเลี้ยงไว้ยังไงมันก็สู้ลูกใหญ่ไม่ได้ครับอีกไม่เกินห้าวันเขาก็จะร่วงเพราะนั้นเราเอาพลังงานให้เขาอยู่กับลูกใหญ่ไปเลยครับ
อืม ครับ
แล้วมันจะโตเร็วกว่า
เพราะนั้นตอนเนี้ยพูดถึงของชายน้อยนี่พอมาเปลี่ยนระบบน้ำนี่มันช่วยในเรื่องของการลดปุ๋ยเลยใช่ไหม
ใช่ฮะเรื่องปุ๋ยทั้งทั้งที่รอบอย่างอื่นเราก็ไม่ได้ทำนะฮะแต่ถ้าได้ทำมันก็จะดีกว่านี้ไหมมันดีแน่นอนครับแต่ด้วยที่เราต้องการดูว่าเขาถ้าเราเราทำตัวนี้ได้พื้นพื้นฐานตรงนี้เราเราจ่ายปุ๋ยเขาได้
อ่า ครับ
ได้คร่าวๆแล้วอ่ะ
อ่า
รอบการผลิตต่อไปเนี่ยเราจะบริการรวมโดยการทำควบคู่กันไปอันนี้ก็เป็นธาตุอาหารพื้นๆนะถ้าลองถ้าเสริมสังกะสีแคลเซียมอะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่ไปถ้ามีโอกาสได้ทำนะ
ใส่ทั้งทั้งทั้งลูกหรือว่าใส่ทั้งน้ำเลย
ทางลูกครับทางน้ำก็อยากลองเหมือนกันทางน้ำ
แต่ตอนนี้ใส่ทั้งลูกไปก่อน
ครับครับแต่ทางทางน้ำเราก็คงจะให้เหมือนเดิมผสมเข้าไปครั้งละสิบกิโลห้ากิโล
ทางน้ำชายน้อยก็จะใส่พวกสิบห้าศูนย์ศูนย์แปดยี่สี่ยี่สี่
รู้สึกเสมอแล้วแต่สถานการณ์ณเวลานั้นๆเอา
แล้วพ่นที่ชายน้อยบอกว่าพ่นพวกรองพวกเสริมพวกสังกะสีพวกแมงกานีสอะไรทาง
ทางลูกฮะสูตรมันก็ตามรอบนะครับอย่างอย่างนี้เราก็พ่นไม่เกินสองรอบฮะจนกว่าเขาจะเปลี่ยนขนาดพอเปลี่ยนขนาดปุ๊บเราก็จะใส่พวกปุ๋ยที่มีสูตรแล้วครับสูตรเสมอหรือว่าจะ
รวมๆอ่ะทั้งลูกอ่ะ
อะไรก็ได้ตามตามระยะครับสมมติมันขึ้นเป็นกระป๋องนมใหญ่แล้วก็จะเป็นสูตรเสมอก็ได้ครับ ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำก็ได้ครับแต่นี่คือ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาครับไม่ได้พ่นเลยเน้นเน้นแค่ปุ๋ยทางระบบน้ำอย่างเดียวครับ
ตอนนี้แต่ว่าทาง ใบหรือว่าทางผลยังไม่ได้ ยังไม่พ่น
ใบแล้วก็รอ
ครับ
ใบอ่อนเขาขยับเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเก็บใบชุดนี้ด้วยครับเนี่ยเขายังออกไม่ดีแล้วก็ยังไม่ได้พ่นอะไรครับเพราะถ้าใบชุดนี้เราไม่เก็บมันจะแตกมาเยอะแล้วครับแต่เราต้องการเก็บใบทั้งหมดที่เขา
อ่า
แต่เราไม่พ่นเพี้ยเขาก็จะจัดการให้ทั้งหมดนะฮะนะแป๊บเดียวแต่เราต้องการเก็บใบ
อืม ครับ
เก็บ
อืม
ต้องการต้องการใบ
โอ้อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการจัดการของแปลงทุเรียนของชายน้อย นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ จะเน้นเรื่องของการปรับระบบน้ำให้เหมาะสมเพราะช่วงมันดันทรงลูกเนาะ ถ้าน้ำไม่มีนี่จบเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
หรือว่าอากาศร้อนอ่ะบางสวนเนี่ย วันเป็นสองวันสามสิบนาทีไอ้ไอ้ไอ้ยังใช้ไอ้ตัวปีกผีเสื้ออยู่
สามสิบนาทีก็พูดยากเหมือนกันนะเพราะเราให้ครั้งหนึ่งเราก็ต้องวันที่สามเราก็ต้องสังเกตอาการลูกแล้วครับ
ครับ
อย่างเนี้ยของผมวันที่สามแล้วเนี่ยเข้ารอบเข้ารอบน้ำพอดีเนี่ยรอบเนี้ยครับ
อ่า
ลูกแล้วก็เห็นชัดแล้วก็จะมีแดงบ้างเขียวบ้าง
โอ้เดินต้องดูลูกเลยใช่ไหม
ใช่ต้องดูที่เราให้น้ำไปแล้วก็ต่อไปเราต้องจะเพิ่มหรือลดแต่ส่วนมากเพิ่มครับ <laughs> ถ้าถ้าถ้าพื้นพื้นพื้นมันไม่พอครับก็ต้องไงต้องเพิ่ม
ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องดูลูกทุกวันเลย
ใช่ครับเราจะไปกำหนดว่าเฮ้ยสวนนู้นก็ให้สามสิบนาทีเราจะไปให้เหมือนเขาไม่ได้ฮะสามสิบนาทีของเขาแรงน้ำก็เท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับสามสิบนาทีของเรา
อืม
<laughs> ยิ่งช่วงลูกตั้งแต่ไข่นกกระทาไข่ไก่จนกระป๋องโค้กนะครับมันมีผลหมดนะ
มีเรื่องหนึ่งที่เป็นที่ถกเถียงมากชายน้อยเขาบอกว่าทุเรียนสาวเนี่ยโดยมากมักจะโอกาสที่เนื้อจะหนาอะไรเงี้ย ตอนที่ชายน้อยทำมา
เอออย่างอย่างอย่างปีที่แล้วอย่างผมทำร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เห็นไหม
เออ
ไม่มีหนาเลยนะ
ครับ
ทำร้อยแบบแบบทำทำขั้นตอนแบบปกติอะฮะไม่ได้ทิ้งมันไม่ได้โยนไม่ได้อะไรมันนะฮะ
ครับ เออ
เจะพี่เห็นไหมผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมแต่งลูกแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือมีลูกร้อยลูกผมแต่งแค่ห้าลูกปีที่แล้วครับ แล้วมีเท่าไหร่แล้วมีแปดสิบลูกผมแต่งแค่เจ็ดสิบห้าลูก
เออ
แล้วผมไว้ทั้งหมดดูครับมันก็ไม่ได้หนามากนะฮะถึงจะไว้น้อยมันก็ไม่ได้หนานะฮะไว้ต้นละสี่สิบห้าสิบลูกมันก็ไม่หนาเพราะว่าผมไว้ทุเรียนแปลงนี้มา
อืม หลักการที่ไม่หนา
น่าจะสามปีนะสี่ปี
ครับ
สี่ปีสี่ปีเต็มๆนะไม่ไม่ไม่รวมตอนอายุสี่ปีสี่ปีครึ่งที่มาให้อันนั้นอันนั้นมันก็มีโบ้น้อยนะฮะเปลือกก็ไม่ได้หนามากฮะไม่ได้หนาเลย แต่ส่วนมากผมก็จะไว้เยอะก่อนแล้วก็ค่อยๆแต่งมันอยู่ที่อาหารที่เราเติมเขามากหรือบ่อยเกินไปในแต่ละช่วงมากกว่าครับอาหารที่มันมากไปมันก็มาสร้างเปลือกที่เปลือกหมดครับ
แสดงว่าพวกสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบเจ็ดนี่ใช้น้อยไม่ได้ใช้มานานแล้วพวกอะไรที่มันเพิ่มไนโตรเจนมากเกินไป
ถ้ามันเราจะไปเพิ่มมันสู้เราแต่งทุเรียนตามรอบให้ขาดดีกว่าครับ
เหรอ อืม
<laughs> แต่งทุเรียนตามรอบให้มันขาดแล้วก็บำรุงปกติ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พี่สังเกตหลายสวนนะชายน้อยได้ลูกปีสองปีสามอ่ะ ต้นมักจะเริ่มโทรมแล้วก็เริ่มจะฉุดเอาไม่อยู่เคยเจอไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรในความคิดชายน้อย
มันไว้ลูกมันในปริมาณเยอะน้ำที่ตอบสนองในระบบรากเขาก็ไม่ดีเท่าไหร่อากาศร้อนครับ พอตัดลูกไปช่วงตัดลูกสังเกตว่าใบถอดมาแล้วครับใบถอดหมดเลยครับต้นก็หมดกำลัง
บางทีไม่ทันตัดนะพี่ไปเนี่ยบางที ลูกเก้าสิบวันเนี่ยเราไปดูใบมันเราสงสารต้นแล้วอะ
ใช่มันจะถอดทิ้งใบเหลืองจนจนเป็นก้านไม้กวาดอะครับมันฟื้นได้มันฟื้นได้ครับถ้าคนฟื้นทันนะถ้าคนฟื้นไม่ทันมันก็จะถอดยอดหรือไอ้หนักสุดก็คือโรคเข้าแล้วก็โทรมก็คือเสียต้นไปเลยอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำของชายน้อยคือยังไงกรณีที่เราต้องการความยั่งยืนต้องการเนี่ยอย่างต้นเงี้ยพี่มองแง่ของชายน้อยนะต้นอย่างเงี้ยมันยังดูแบบสภาพสมบูรณ์แล้วก็เชื่อว่าหลังจากตัดลูกไปแล้วก็ยังดูดีเหมือนเดิมอะหลักการชายน้อยคือ
คือช่วงหลังๆหลังสามปีเนี่ยคือผมผมเน้นเรื่องการลดน้ำที่ตอบสนองได้ดีกว่าทั้งที่สามสี่ปีแล้วระบบน้ำผมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแต่ด้วยที่เราลดน้ำตามสภาพอากาศที่มันมันเอื้อครับมันควรที่จะลดอย่างเงี้ยครับให้น้ำก็ไม่ได้ให้แค่ตามนาทีฮะแล้วกะเรื่องปริมาณลิตรแล้วผมเป็นคนทำทุเรียนที่ แทบจะไม่แต่งลูกอะครับพี่สังเกตเดียว
คำว่าแทบจะไม่แต่งลูกคือยังไงชายน้อย
มีเท่าไหร่ไว้เกือบหมดฮะรอให้มันร่วงเองมัน
เหรอ
รอให้มันร่วงมาอันนี้น่าจะเป็นปีที่สี่แล้วฮะ
เหรอที่ชายน้อยใช้หลักการนี้
ใช่แล้วปีที่แล้วอ่ะแทบจะไม่ร่วงเลยพี่สังเกตที่เข้ามานี่เต็มไปหมดเลยครับแล้วมันทำให้เราจะมีเห็นชัดเลยว่ามันจะมีต้นที่เป็นยอดไม้กวาดแต่ผมก็ฟื้นขึ้นมาปกติแล้วครับโดยการเน้นการทำระบบดินที่เติมสารอาหารให้เขาไปนะป้อนไปที่ปากเขาก็คือที่ระบบรากเลยครับ นั่นก็คือต้องทำอย่างนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่าระบบเอ่อบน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 ต้นเนี่ยมันสูญเสียเรื่องลูกจำนวนลูกที่เขาโอเวอร์โดสเยอะมากครับมันเยอะเกินไปเยอะเยอะถึงเงี้ยต้นทิ้งร้อยเก้าสิบลูกร้อยลูกแต่ลูกละสองโลสองโลครึ่งสามโลเงี้ย เต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยแต่ปีที่แล้วสภาพใบใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ดำกว่านี้ดีกว่านี้ <laughs> ด้วยที่ระบบปีที่แล้วก็เน้นที่ที่พยายามเองคือระบบน้ำเหมือนกันหัวมินิบวกหัวมินิเอ่อกึ่ง
แต่ยากนะทำให้มันไม่ไม่โทรมอ่ะ
ทางยาก
เพราะว่าปีนี้นะพี่ก็ไปดูสวนที่เขาทำเนี่ยได้ลูกจริงแต่เราดูอ่ะ ต้นมันโทรมเหมือนกัน แล้ว คือคล้ายๆหลายคนอ่ะทำไปโทรมไปนะเชื่อป่ะ
ใช่ครับ
ปีสี่ปีห้าได้ลูกโอ้ยดีใจมีลูกขายไว้ลูกเต็มต้นเลยปีหกเฮ้ยต้นมันเริ่มชักกองงอแงปีเจ็ดตายไปบางส่วนปีแปด ตายไปอีก ต้องปลูกแซม
ใช่ครับเพราะผมผมเป็นคนที่ทำสวนนี้แทบจะไม่ปลูกแซมไม่ใช่ไม่ตายไม่ตาย แต่ไม่ปลูกแซมนะที่เขาดูสังเกตหลุมเนี่ยที่เพิ่งปลูกนะเวลาเนี้ยคือบางหลุมก็เก้าปี เพิ่งปลูกเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้แปลงนี้ที่ตายที่เห็นเห็นนี่ก็น่าจะตายตั้งแต่ปีที่สองนะผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีแต่หัวน้ำอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ได้แซมแล้วมันก็ โดยถัวเฉลี่ยแล้วมันก็ตายไม่เยอะครับโซมไม่มีโซมแต่มันตายไม่เยอะครับถ้าไม่มีลมมาพัดให้มันล้ม <laughs>
ถ้าบอกว่าถ้าจะไม่ให้มันโทรมมันตายเนี่ยปุ๋ยต้องถึงถูกไหม
ปุ๋ยต้องถึงครับปุ๋ยถึงนะครับไม่ใช่ปุ๋ยเกิน
เออ
<laughs> ไม่ได้ใส่แบบตามใจชอบอีกก็ใส่อย่างเดียวนะกะใส่ว่าถึงเวลาใส่แต่ว่าเราต้องก็ต้องสังเกตแล้วก็ใส่ในปริมาณที่ เหมาะสมในแต่ละช่วงอะครับผมมากกว่านะถ้าไม่ใส่เลยมันก็ก็ยากครับแต่ใส่ใส่ปุ๋ยน้ำไม่ถึงมันปุ๋ยจะขึ้นไปยังไงครับในการ
เพราะฉะนั้นต้องสมดุลกันระหว่างปุ๋ยกับน้ำ
สมดุลหมดนะครับอากาศร้อนเราใส่ปุ๋ยแล้วปากใบเขาไม่เปิดระบบรากเขาก็ไม่ได้ ดูดระบบปุ๋ยมันก็ไม่ทันอย่างครับ ถึงเราจะพ่นลูกกระหน่ำพ่นลูกทุกๆเจ็ดวันแต่ว่าระบบน้ำเราไม่ตอบสนองมันก็ ปีนี้เห็นชัดนะครับชัดมากปีนี้
ครับ เห็นชัดไหมนี่นะ ยิ่งอากาศโหด
ไออากาศปีนี้บอกเลยว่าโหดโหดมาก
ใช่ปีนี้อากาศโหดมากเลย
ผมก็เลยปีนี้ก็เลยยืนพื้นเรื่องการ การคงสภาพแปลงไว้ให้ให้ผ่านปีนี้แล้วก็ฟื้นต้นแล้วก็ปีต่อไปก็เน้นผลผลิตเลยครับ เพราะผมก็คือ